ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเหมือนเดิมนะ เที่ยวกันไปเที่ยวกัน EP ที่2หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาเกือบเดือน
ใช่ EP ที่2เหรอ
เพราะ ไม่ค่อยว่าง ทำแต่งาน
เพราะจะเลิกทำแล้ว
เลิกทำงาน
เลิกทำคลิป เฮ้ย แล้วรูมันอยู่ไหนแล้ว
เราก็จะไปกันแต่ยังไม่บอกนะที่ไหนก็ดูกันไว้ให้จบคลิป
ปากเหม็น
อ่ะ ใจ ดึงลงดิ นั่นแหละ ขึ้นรถ รองเท้าแตะอีกแล้วจ้ะ
ติดเอาไม่ต้อง ติดอันเนี้ย
ก็ผมก็ไม่ได้ใส่เสื้อไม่ได้ใส่อะไรหรอกนะเพราะแดดมันก็
แล้วนี่ไม่ใส่เหรอเสื้อนะ
ร้อนเสื้อแขนยาวดิ เดี๋ยวไปหาที่ถ่ายรูปสวยๆกัน
Aha!
คาดว่า เติมน้ำมันขากลับ ไปลุย ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งอุ้ย Forza พวกกันฮัลโหล ล้อทองเนี่ย ฮันเน่ฮันเน่ ไป ก็ถ้าผมแบบหายไปบ่อยนะทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะ ผมไม่ว่างผมเลยไม่ได้มาถ่ายคลิปอะ ก็ถ้าว่างก็จะถ่ายให้ทุกคนดูว่าที่ราชบุรีมันมีที่ไหนไปแล้วสวยมั่งที่ไหนไปถ่ายรูปได้มั่งอะไรประมาณนี้ และอย่างช่วงนี้ก็เป็นโควิดด้วยที่นู่นก็ปิดที่นี่ก็ปิด ก็เลยไม่ค่อยได้ไป เราก็ขี่กันเรื่อยๆพอนะ แดดน่าจะดีไปน่าจะถ่ายรูปได้สวยอยู่ แต่ผมยังไม่บอกหรอกว่าผมจะไปที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไป เราต้องเลี้ยวซ้ายไปสวนผึ้งนะทุกคน นี่คือเขาแก่นจันทร์ที่เขาชอบมาวิ่งกัน เมื่อกี้ผมโดนรถปาดหน้าแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้อะพวกยูเทิร์นปาดหน้าเฉย ไปจ้าเลี้ยวซ้ายจ้าฮันแน่ไฟแดงไม่ใช่หรอวะ ยูเทิร์นได้เหมือนกันนะไฟแดงนะ เอาล่ะตอนนี้ผมก็ถึงห้วยไผ่แล้วนะทุกคน ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนานปวดคอมากเลย เฮ้ยมีตลาดนัดด้วย คือจริงๆแค่หมวกกันน็อกอย่างเดียวมันก็ไม่ปวดคอหรอกนะมันมีกล้องด้วยมันก็เลยปวดคอนิดนึงผมใส่มีเดียมมอสแล้ว ตัวครอบโกโปรอีกทีนึงหนักมาก ก็ถ้าดูกันแล้วช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมนะ เพื่อเป็นการที่ผมหนักคอ <laughs> น้ำมันก็แพงแพง ทำไมวันนี้คนเติมน้ำมันเยอะจัง 200ครับ E20
ทอน200
ไปเติมน้ำมันเสร็จแล้ว ลุยกันต่อ
ไม่เจ็บยังไม่ถึง8 ลิตรเลย
ท้องฟ้าทะเลและต้นไม้ โอ้ ฟอต้า อ้าว เขาไม่พยักหน้าให้เรา แก้ว เอาละทุกคนตอนนี้ผมใกล้จะถึงแล้วนะผมว่าทุกคนที่ดูผมว่าแบบ ก็รู้แหละว่าผมมาไหนถ้ามาเส้นทางเนี้ย มีภูเขาแบบเนี้ย ผมว่าทุกคนก็คงรู้ว่าผมไปที่ไหน แต่คนที่ยังไม่รู้ผมก็ยังไม่บอก แต่ผมเอาไปบอกท้ายคลิป เบรก อ่ะเขายังให้เข้าอยู่ เดี๋ยวจอดปิดทางผมทำไม ไอ้ตูบไอ้ตูบนะไอ้ตูบ <laughs> แต่ทางมันก็ไม่ค่อยน่าเข้าหรอกนะทุกคนแต่เข้าไปแล้วมันก็คุ้มอะสวยดี ไม่เข้าใจเลยจริงๆโอ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เฮ้ยนอนกันเต็มเลย อ้าว ผมมาถึงแล้วแดดก็หมดเลยโอ้ เอา ดูสิฮะดูสิฮะ เอา นี่แสดงว่าผมเพิ่งถ่ายรูปเสร็จเพิ่งกลับแน่เลย
โอ้ยหนองน้ำ รถเยอะเลย เออมาถ่ายที่เขาส่งมาได้
ตรงที่ดิฟอะ โอ้ยมีคนด้วย เนี่ยเป็นไงทุกคนสวยไหม
แล้วเราจะลงไปเหรอ เอ้า
เอารถลงไปถ่ายรูปอ่ะ เนี่ยที่ดิฟก็คือตรงนี้ ที่ช่องบูโน่สตูดิโอนะทุกคนก็จะมีดิฟตรงเนี้ย แต่วันนั้นมันไม่มีคนไง แล้วก็ดิฟข้างล่างนู่นเข้าไปดูได้ที่ช่องบูโน่สตูดิโอเดี๋ยวผมทิ้ง ไม่ทิ้งอ่ะทำยาก เดี๋ยวเราพาไปถ่ายรูปกัน
ตัวนะ
แต่อันดับแรกเราต้องลงให้ได้ก่อนวัง วังวังวัง เดี๋ยวหาเหมาะโอ้โอ้ หาลายเหมาะตรงนั้นถ่ายแล้วไม่สวยเลย เออ เออ
น้ำไม่เล่นได้ไหม
เอ้ยถึงแล้วทุกคน ที่นี่ก็คือแกรนด์แคนยอนราชบุรีนะทุกคนพิมพ์ในGoogle Map อะ
คนเขารู้จักแล้วถอดหมวกกันน็อกให้หน่อย
ว่า กู แกรนด์แคนยอนราชบุรีมันก็จะขึ้นเลยห่างจากกรุงเทพประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งแค่นั้นแหละ สวยไหม เดี๋ยวผมเอา รูปสวยๆมาฝากนะทุกคน ก็เป็นไงครับรูปที่ผมเอาให้ดูมันสวยไหม ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าสวยหรือไม่สวย แล้วที่นี่สวยไหม
สวย วิวมันสวย
ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะ ก็ทริปต่อไปผมจะพาไปที่ไหนก็ รอดูต่อไปแล้วกันครับถ้าว่างผมก็จะถ่ายถ้าไม่ว่างผมก็ไม่ถ่าย แล้ววันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ